ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ 3 ของฟรีนะครับใน map ที่มีชื่อว่า Festival Tycoon นะครับนะซึ่งวิธีการรับก็คือให้ทุกคนนะครับกดตรงคำว่า free item ตรงนี้นะครับเมื่อทุกคนกดไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือผมจะมาสอนด้านล่างก่อนก็คือตัวลำโพงแล้วก็มงกุฎซึ่งวิธีการรับตัวของฟรี 2 ชิ้นนี้เนี่ยทุกคนนะครับต้องซื้อปุ่ม Tycoon นะครับให้ได้ 300 ปุ่มนะครับซึ่งตัวปุ่มหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนะเราให้เราซื้อไปเลยนั่นแหละ ก็ให้ซื้อแบบนี้ไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะครบ 300 นะครับนะ ก็วิธีการรับของฟรี 2 ชิ้นแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูของฟรีชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ของฟรีชิ้นต่อมานะครับ วิธีการรับก็คือให้ทุกคนนะครับสร้าง mega yard ตรงนี้ให้ได้นะครับนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งตัวของฟรีชิ้นนี้เนี่ยก็คือตัวหมวกกัปตันนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือเมื่อทุกคนสร้างตัวจุดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องเก็บตัว Engine นะครับให้ครบ 5 อันนะครับนะซึ่งให้ทุกคนเก็บตามคลิปได้เลยนะครับ ก็เมื่อทุกคนเก็บครบ 4 อันแล้วเนี่ย อันที่ 5 นะครับ ทุกคนจะต้องออกจากเกมและเข้าใหม่นะครับ มาเก็บอันที่ 4 ใหม่อีกรอบก็จะกลายเป็นอันที่ 5 นะครับนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวของฟรีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนะ ซึ่งวิธีการรับของฟรีก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อจริงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ